ทุกคนครับกัมพูชาจะเริ่มใช้อาวุธลับยิงไกลได้หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรเลยนะครับนี่คือการประกาศจากทางกองบัญชาการกองทัพไทยเมื่อตอนสี่โมงเย็นที่ผ่านมาตรวจพบรถดาวเทียมและรถองค์ประกอบของระบบจรวดหลายลำกล้อง พี เอช แอล ศูนย์สาม สามร้อยมิลลิเมตรที่มีระยะยิงสูงสุดหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนี่เป็นอาวุธลับของกัมพูชาพบความเคลื่อนไหวแล้วนะครับมาดูกันหน่อยนะครับว่าอาวุธลับชนิดนี้จะสามารถยิงได้ไกลถึงจังหวัดอะไรบ้างเบื้องต้นตอนนี้ต้องจับตา สิบหก จังหวัดทางภาคอีสานและภาคตะวันออกนะครับที่อยู่ในรัศมี หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรดูภาพไปพร้อมกันนะครับทุกคนถ้าดูระยะไกลสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรเนี่ยแถบจังหวัดที่อาจจะอยู่ในรัศมีนะครับก็จะมีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามนครราชสีมาฉะเชิงเทรานะครับขยับเข้ามาหน่อยประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรก็จะมีระยองชลบุรีปราจีนบุรีสุรินทร์อุบลนะครับขยับเข้ามาห้าสิบกิโลเมตรศรีสะเกษบุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีแล้วก็ตราดนะฮะจังหวัดเหล่านี้เฝ้าระมัดระวังกันด้วยนะครับอ้างอิงจากข้อมูลของไทยรัฐนะครับบอกว่า พี เอช แอล ศูนย์สาม อาวุธลับกัมพูชาผลิตจากจีนยิงได้ไกลหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรแรงระเบิดสิบสองลูกครอบคลุมพื้นที่สี่ร้อยยี่สิบไร่หรือประมาณแปดสนามฟุตบอลนะครับย้ำแบบนี้ก่อนนะฮะติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดตอนนี้แนะนำนะครับใครที่อยู่ในรัศมีขอให้เก็บของที่มีค่าหรือว่าสิ่งของจำเป็นแพ็คกระเป๋าเตรียมเอาไว้หากมีคำสั่งอพยพให้เร่งอพยพด่วนนะครับเพราะไม่มีใครรู้อนาคตนะครับว่ากัมพูชาจะเริ่มเปิดฉากยิง พี เอช แอล ศูนย์สาม ตอนไหนเตรียมความพร้อมเอาไว้ตลอดเวลาขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ